ตอนนี้เป็นพิธีกรรมของชาวบ้านนะคะ ชาวบ้านที่ทำพิธีการลากเกวียนนะคะ เพื่อส่งให้กับเจ้าที่เจ้าทางนะคะ เจ้าป่าเจ้าเขานะคะ ตอนนี้ชาวบ้านก็ได้ทำการลากเพื่อส่งเกวียนไปที่ท้องทุ่งนานะคะ จะมีการโห่ร้องไปตามทางนะคะ ที่ทำพิธีการลากเกวียนไปนั้นนะคะ
รวมพล รวมพลตรงไหนดี ให้ที่น้อย
เด็กๆ ดูนะคะ การทำพิธีของชาวบ้าน
กระเต็ม ไอ้กระตั้มเหรียญให้เหลือเบอร์ถนนเนี่ย อย่าไปทิ้งเสียซะ
เอาไปวางอยู่ไหน กระตั้งเอาไว้บนตั้งทางหมุนเพื่อใครเจ็บ
ใช่ ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยว
เขาได้เอาเกวียนวางไว้ข้างทางนะคะ เมื่อเขาลากมาถึงที่นะคะ เขาทำพิธีนะคะ วาง เราไหว้แล้วกราบนะคะ เป็นการสักการะบูชาของคนในพื้นที่นะคะ
ทุกคนเลยกระปรี้กระเปร่ากันทุกคนนะ
คุณครูนวยคะ คุณครูนวยกราบหรือยังคะ ไหว้หรือยังคะ ค่ะ นี่คือการสักการะนะคะ การไหว้ การบูชาเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขานะคะ เป็นประเพณีของสามค่ำเดือนสามนะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ คุณครูบ๊ายบายค่ะ